แยกกันอยู่เหรอ คนฝากนี้ก็ต้องทำงานฝากนู้นไอ้คนฝากนู้นก็ต้องมากินฝากนี้ มันของที่จะต้องอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน อยู่ร่วมกันไม่มีอะไรขัดกันเลย ทางฝากนู้นใช้ดินน้ำลมไฟอย่างไรทางฝากนี้ก็ใช้ดินลมไฟดินน้ำลมไฟเหมือนกัน เพราะการอยู่คู่กันการอยู่ร่วมกันต่างๆนั้นผมคิดว่ามันเป็นภาระสำคัญแต่อย่างอยู่ให้ยั่งยืนอย่างไรอันนั้นเป็นประเด็นที่เราต้องจัดการ ใน SCG เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ฝากนู้นอยู่ได้ฝากนี้ก็ต้องอยู่ได้ด้วย แล้วฝากนี้อยู่ได้ก็ทำให้ฝากนู้นอยู่ได้ด้วยมันไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวแล้วครับเชื่อผมเถอะ มันต้องพึ่งพากัน เมื่อพึ่งพาแล้วต้องพึ่งพาแบบยั่งยืนด้วยไม่ใช่ประโยชน์มันตกอยู่ ฝากถนนใดฝากถนนหนึ่ง เรื่องนี้ผมปรีวิตกตั้งแต่เป็นเลขาสภาพัฒน์แล้วผมหนีไม่พ้นหรอกต้องพยายามผูกโยงกันให้ได้ แล้ววันนี้ฝากนู้น ข้ามฝากมา ชักชวนเพื่อรักษาฝากนี้เพราะรู้ว่าถ้าฝากนี้ตายทางด้านนู้นตายด้วย เชียงใหม่ตายคนกรุงเทพตายด้วย ลืมไปเหรอว่าแม่น้ำเจ้าพระยามาจากไหน มาจากทางเหนือถ้าแม่น้ำถ้าเชียงใหม่ตายทางเหนือตายทางใต้ทางนี้ก็เสร็จแล้วครับภาคกลางก็จบด้วย ชีวิตผูกพันกันหมดครับประเทศชาตินั้นเป็นหนึ่ง และประเทศชาตินั้นอย่าลืมว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นตลอด
เด็กๆพี่ขออนุญาตออกนิดนึงลูกขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพี่ขอเอาแก้ว
การ ดำเนินการของพระองค์ท่าน60 กว่าปีที่ผ่านมานั้นไม่ได้ทรงทำอะไรเลยนอกจากรักษาดินน้ำลมไฟให้กับพวกเราจนกระทั่งไปถึงลูกหลานที่มาเต้นให้เราดูเมื่อกี้เนี่ย แล้วเราจะนั่งเฉยๆดูเหรอ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับจะต้องเอาสองมือน้อยๆของเราเนี่ยถ้าพร้อมอกพร้อมใจกัน60 กว่าล้านคู่นะครับ เดี๋ยวจะชักชวนกันให้หยิบก้อนหินก้อนละก้อนเลย วันนี้มา 2,000 คน 2,000 ก้อนแล้วนะครับถ้าแปลเป็นฝายเนี่ยออกมาเป็นหลายสิบฝายเลย เก็บน้ำมันไว้อย่าให้มันไปไหลไปทันทีชะลอมันไว้ อยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาท่านวางก้อนหินลงไปที่ฝายนั้น ขอให้อธิษฐานในใจว่าให้ก้อนหินก้อนนี้ต่อชีวิตเราตลอดไปจนกระทั่งไปถึงลูกหลานเราด้วย และเป็นระยะระยะกลับมาดูแลเขามาซ่อมแซมเขา เพื่อดูแลชีวิตเหมือนเราเอาตัวเราไปโรงพยาบาลฉันใดเราต้องกลับมาดูแลธรรมชาติเห็นไหมครับคำว่าธรรมชาติมีคำว่าธรรมะด้วย ถือว่าเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบพระคุณ ผมชื่นใจเหลือเกินพวกเราเนี่ยมาเป็นส่วนน้อยแต่เจ้าของที่ เจ้าของดินน้ำลมไฟตรงเขายายดานั้นมาเต็มไปหมดเลย สิ่งนั้นแหละครับคือความสำเร็จ และเราก็จะไม่จากไปนะครับเราก็จะมาอยู่ร่วมกับท่าน ก็ต้องขอขอบคุณขอแสดงความชื่นชมกับทางฝ่ายท้องถิ่นทั้งหมดนะครับทางฝ่ายจังหวัดแล้วก็กระทรวงทบวงกรมที่มาร่วมในวันนี้ ส่วน SCG นั้นก็จะ เป็น อยู่ข้างหลังคอยสนับสนุนคอย ดูแลคอยส่งเสริมคอยอะไรให้งานทุกอย่างได้สำเร็จรุ่ล่วง เพื่อความอยู่รอดของพวกเรา ทุกกลุ่มทุกเหล่า ทุกเพศทุกวัยทุกแล้วก็ต่อไปถึงอนาคตของคนข้างหน้าด้วย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับและบุญกุศลในครั้งนี้ ที่เรารักษาประเทศชาติรักษาท้องถิ่นของเรารักษาชีวิตของเราขอให้กุศล ที่จะทำในวันนี้นั้นขอให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวของท่านได้ประสบความสุขความสำเร็จสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะท่านดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีอีกสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อให้ท่านได้เป็นสักขีพยานค่ะในพิธีการส่งมอบพันธกิจค่ะและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณชลณัฐ ยานารนพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCG Chemicals จำกัด ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะท่านวราวุฒิปิ่นเงินค่ะและท่านอธิบดีกรมป่าไม้ค่ะท่านสุวิทย์รัตนมณีขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีการส่งมอบพันธกิจในครั้งนี้ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณชลณัฐ ยานารนพนะคะเป็นผู้ส่งมอบพันธกิจนะคะให้กับตัวแทนของชุมชนเขายายดาซึ่งวันนี้มาถึง2ท่านด้วยกันค่ะขอเรียน